การที่เรามองเห็นภาพต่างๆได้ เกิดจากการทำงานของตา ซึ่งเป็นอวัยวะรับความรู้สึก ร่วมกับระบบประสาทและสมอง ก่อนที่จะไปดูว่าเรามองเห็นภาพได้อย่างไร มาดูว่าส่วนประกอบของตาเรามีอะไรบ้าง และมีหน้าที่อย่างไร เริ่มจากลูกตาหรือ eyeball มีชั้นนอกสุดคือ sclera เป็นเนื้อเยื่อเส้นใยนุ่มแต่ไม่ยืดหยุ่น จึงทำให้ลูกตามีรูปร่างทรงกลม และคงรูปร่าง ทำหน้าที่ป้องกันอันตราย มีสีขาวทึบแสง ยกเว้นด้านหน้ามีลักษณะโปร่งแสง เพื่อให้แสงผ่านเข้าไปในลูกตาได้ และนูนออกมาเล็กน้อย ซึ่งสามารถคลำได้ขณะหลับตา เรียกว่ากระจกตาหรือคอร์เนีย ซึ่งถ้าคอร์เนียชำรุด โดยส่วนอื่นของตายังปกติ จะทำให้มองไม่เห็น สามารถจะรับบริจาคจากผู้อื่นมาใส่ทดแทนได้ ถัดเข้ามาคือชั้นโครอยด์ ชั้นนี้จะประกอบด้วยหลอดเลือดฝอยจำนวนมาก จึงเป็นที่ส่งสารอาหารไปยังเซลล์ และนำของเสียออกจากเซลล์ต่างๆ ภายในลูกตา และยังมีเม็ดสี ซึ่งช่วยลดการสะท้อนของแสงที่เข้ามาในลูกตา โครงสร้างส่วนหน้าของโครอยด์ที่หนาตัวขึ้นมาคือ ciliary body ประกอบด้วยกล้ามเนื้อเรียบ เรียกว่ากล้ามเนื้อ ciliary ซึ่งช่วยในการทำงานของเลนส์ตาเพื่อปรับภาพ และส่วนที่ยื่นออกมาเรียกว่า suspensory ligament ซึ่งนอกจากจะทำหน้าที่ยึดเลนส์ตาให้อยู่กับที่แล้ว ยังช่วยในการทำงานของเลนส์ตา เพื่อปรับภาพให้ชัดเจน และมีส่วนช่วยผลิต aqueous humor ซึ่งเป็นของเหลวใสเข้าสู่โพรงทางด้านหน้าของลูกตา ของเหลวนี้จะถูกดูดกลับเข้าสู่หลอดเลือด โดยอัตราการผลิตและดูดกลับจะต้องสมดุลกัน ถ้าอัตราการดูดกลับเกิดน้อยกว่าการผลิต จะทำให้ความดันภายในลูกตาสูงขึ้น และทำให้เกิดต้อหิน ถัดเข้ามาคือแก้วตาหรือเลนส์ตา มีรูปร่างโค้ง โปร่งแสง ไม่มีสี มีความยืดหยุ่นสูง จึงสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ เลนส์ตาทำหน้าที่ปรับแสงเข้าสู่ภายในลูกตา และเป็นโครงสร้างที่แบ่งลูกตาออกเป็นสองส่วน คือส่วนหน้าที่ประกอบด้วย aqueous humor ซึ่งทำให้ส่วนหน้าของลูกตาคงรูป และส่วนหลังคือ vitreous humor ซึ่งเป็นของเหลวเหนียวคล้ายวุ้น ทำให้รูปร่างของตาคงรูป ส่วนหน้าของเลนส์ตาจะมีแผ่นบางๆของกล้ามเนื้อเรียบ ยื่นมาปกคลุมเลนส์ตา เรียกว่าม่านตาหรือไอริส ซึ่งทึบแสงและเป็นสีตาของแต่ละคน และเว้นเป็นช่องตรงกลาง เรียกว่ารูม่านตาหรือพิวพิล เพื่อให้แสงผ่านเข้าไปในลูกตา ขนาดของรูม่านตาจะกว้างหรือแคบ ขึ้นอยู่กับการทำงานของกล้ามเนื้อไอริส ซึ่งถูกควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนวัติ ดังนั้น การขยายหรือหดตัวของม่านตาจึงเป็นกิริยาตอบสนองเฉียบพลันหรือรีเฟล็ก กล่าวคือ เมื่อมีแสงจ้า รูม่านตาจะแคบลง เพื่อไม่ให้แสงเข้ามากเกินไป เมื่อแสงสลัว รูม่านตาจะกว้างออก เพื่อรับแสงให้มากขึ้น ชั้นในสุดคือจอตา หรือเรตินา ประกอบด้วยเซลล์ประสาทเรียงตัวเป็นชั้นๆอย่างมีระเบียบ โดยมีเซลล์รับแสงหรือโฟโตรีเซปเตอร์ ซึ่งประกอบด้วยเซลล์รูปแท่ง หรือ rod cell และเซลล์รูปกรวยหรือ cone cell เซลล์รูปแท่งไวต่อแสงมากกว่าเซลล์รูปกรวย จึงช่วยในการมองเห็นภาพในที่สลัว และภาพที่เห็นจะไม่คมชัด ตาหนึ่งข้างของคนเรามีเซลล์รูปแท่งอยู่ประมาณ 1,000 ล้านเซลล์กระจายอยู่ทั่วเรตินา และมีเพียงชนิดเดียว ส่วนเซลล์รูปกรวยมีหน้าที่ในการมองเห็นภาพสีและที่มีแสงสว่าง จึงเห็นภาพคมชัดกว่า ตาหนึ่งข้างของคนเรามีเซลล์รูปกรวยอยู่ประมาณ 1 ล้านเซลล์ เซลล์รูปกรวยมี 3 ชนิดคือ สีแดง เขียว และน้ำเงิน คนเรามีเซลล์รูปกรวยประมาณ 160,000 เซลล์ต่อตารางมิลลิเมตร ส่วนเหยี่ยวมีประมาณ 1 ล้านเซลล์ต่อตารางมิลลิเมตร ดังนั้นจึงทำให้เหยี่ยวมองเห็นภาพคมชัดกว่าคนเรา นอกจากเซลล์รับแสงแล้ว ชั้นเรตินายังมีเซลล์ประสาทสองขั้วหรือเซลล์ไบโพลาร์ทำหน้าที่เชื่อมประสานงานระหว่างเซลล์รับแสงกับเซลล์แกงเกลียน เพื่อส่งกระแสประสาทไปตามเส้นประสาทออปติกหรือ optic nerve ไปยังสมอง และมีเซลล์ประสาทอีก2ชนิดคือ เซลล์ horizontal และเซลล์อะมาไคร เชื่อมระหว่างเซลล์รับแสง เซลล์แกงเกลียน และเซลล์ไบโพลาร์ บริเวณในชั้นเรตินาที่เป็นทางออกของเส้นประสาทออปติก และเป็นทางเข้าของหลอดเลือดมาเลี้ยงตา ไม่มีเซลล์รับแสง จึงไม่สามารถมองเห็นภาพได้ เรียกว่าจุดบอด หรือ blind spot และบริเวณที่อยู่ตรงกันข้ามกับรูม่านตา จะมีเฉพาะเซลล์รูปกรวยอยู่อย่างหนาแน่น จึงเป็นส่วนที่เห็นภาพคมชัดมากที่สุด เรียกว่าโฟเวีย หรือ Yellow Spot ซึ่งโฟเวียนี้มีเฉพาะในสัตว์ชั้นสูง เช่นคนเรา การที่เรามองเห็นภาพอะไรนั้น สมองเป็นผู้ประมวลผล โดยเมื่อแสงเข้าทางรูม่านตา ผ่านส่วนต่างๆของลูกตา ไปจนถึงชั้นเรตินา ซึ่งอยู่ชั้นในสุด แสงจะผ่านชั้นเซลล์ประสาทไปยังเซลล์รับแสง เมื่อเซลล์รับแสงได้รับแสง จะเกิดกระแสประสาทส่งต่อไปยังเซลล์ประสาทที่ไซแนปอยู่ แล้วไปตามเส้นประสาทออปติก ไปยังสมองส่วนที่รับผิดชอบในการมองเห็น เราก็จะมองเห็นภาพนั้น แล้วเซลล์รับแสงทำให้เกิดกระแสประสาทได้อย่างไร เซลล์รับแสงทั้ง rod และ cone cell จะมีส่วนที่เป็นแผ่นบรรจุสารสี ซึ่งเป็นโมเลกุลของโรดอปซิน ซึ่งประกอบด้วยเรตินอลและโปรตีนออปซิน เมื่ออยู่ในที่มืด โรดอปซินจะมีเรตินอลอยู่ในรูปของซิส โดยมีออปซินเกาะอยู่ทำให้ออปซินทำงานไม่ได้ เมื่อถูกแสง โรดอปซินจะถูกเปลี่ยนเป็นโรดอปซินที่มีเรตินอลอยู่ในรูปของทราน ซึ่งจะปล่อยออปซินเป็นอิสระและสามารถทำงานได้ ซึ่งการเปลี่ยนจากซิสเรตินอลเป็นทรานเรตินอลจะเกิดได้อย่างรวดเร็วมากเป็นไมโครวินาที แต่การเปลี่ยนจากทรานเรตินอลเป็นซิสเรตินอลจะเกิดช้ากว่าใช้เวลาเป็นนาที ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เรามองไม่เห็นทันทีทันใดเมื่อเรามาจากที่สว่างแล้วเข้าไปในห้องมืด เมื่อทราบว่าแสงทำให้ออปซินทำงานได้ แล้วออปซินไปทำอะไรต่อ มาดูรายละเอียดที่เกิดขึ้นกับเยื่อเซลล์กับเซลล์รับแสงตามขั้นตอนดังนี้ เริ่มจากเมื่อไม่มีแสงออปซินจะไม่สามารถทำงานได้ และประตูโซเดียมที่เยื่อเซลล์รับแสงเปิด โซเดียมจึงเข้าไปในเซลล์ได้ เกิด depolarization แต่เมื่อได้รับแสงออปซินจะทำงานได้ ไปทำให้ประตูโซเดียมที่เยื่อเซลล์รับแสงปิด เกิด hyperpolarization ดังนั้นจะเห็นว่าเซลล์รับแสงของคนเราเมื่อมีแสงจะเกิด hyperpolarization ซึ่งจะคล้ายกับเซลล์รับแสงของสัตว์มีกระดูกสันหลังทั่วไป เมื่อมีแสง เซลล์รับแสงที่เยื่อเซลล์อยู่ในภาวะ hyperpolarization แล้ว จะส่งกระแสประสาทไปยังเซลล์ประสาทที่ไซแนปอยู่ได้อย่างไร มาดูคำตอบโดยเริ่มตรงบริเวณที่เซลล์รูปแท่งไซแนปกับเซลล์ไบโพลาร์และเซลล์ไบโพลาร์ไซแนปกับเซลล์แกงเกลียน ในที่มืด rod cell ในระยะ depolarization จะหลั่งสารสื่อประสาทหรือ neurotransmitter เข้าสู่ไซแนปที่ rod cell มีอยู่กับเซลล์ไบโพลาร์ซึ่งเป็นแบบ inhibitory ทำให้เซลล์ไบโพลาร์ไม่หลั่งสารสื่อประสาทไปยังเซลล์แกงเกลียน และทำให้เซลล์แกงเกลียนไม่เกิดกระแสประสาทส่งต่อไปในที่มีแสง rod cell ในระยะ hyperpolarization จะไม่หลั่งสารสื่อประสาทไปยังเซลล์ไบโพลาร์ที่ไซแนปอยู่ ซึ่งเป็นแบบ inhibitory ทำให้เซลล์ไบโพลาร์หลั่งสารสื่อประสาทไปยังเซลล์แกงเกลียน ทำให้ส่งกระแสประสาทต่อไปได้ ด้วยเหตุดังกล่าว เมื่อมีแสงถึงแม้ rod cell จะ hyperpolarization แต่เซลล์ประสาทที่ synapse อยู่ก็เกิดกระแสประสาทได้ และส่งต่อเข้าไปยังสมองทำให้สมองมองเห็นภาพ ตามองเห็นภาพระยะใกล้และระยะไกลได้ชัดเจนได้อย่างไร ภาพที่เรามองเห็นเกิดจากเมื่อลำแสงจากวัตถุผ่านเลนส์ตา รวมกันเป็นภาพเสมือนหัวกลับที่จุดโฟกัสบนเรตินา แล้วส่งไปยังสมองเพื่อมองเห็นภาพ ภาพที่มองเห็นจะชัดมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าเลนส์จะสามารถหักเหแสงให้ภาพตกลงที่จุดโฟกัสบนเรตินาหรือไม่ ซึ่งเลนส์ทำได้โดยอาศัยความยืดหยุ่นและการเปลี่ยนรูปร่าง การปรับภาพให้ชัดเจนด้วยเลนส์ตาในการมองภาพระยะใกล้และไกล เรียกว่า accommodation ซึ่งควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนวัติ เมื่อมองภาพระยะใกล้ รูปร่างของเลนส์จะอ้วนและหนา มีความยาวโฟกัสสั้น ทำให้แสงหักเหให้ภาพตกลงที่จุดโฟกัสบนเรตินาได้ เมื่อมองภาพระยะไกล รูปร่างเลนส์ผอมแบน มีความยาวโฟกัสยาว ทำให้ภาพตกที่จุดโฟกัสบนเรตินาได้ ดังนั้นคนที่มีสายตาปกติ จะต้องมีเลนส์ตาที่สามารถปรับภาพให้ชัดเจนได้ ไม่ว่าภาพจะอยู่ใกล้หรือไกล โดยทำให้ภาพตกลงบนเรตินาพอดี คนที่มีสายตาผิดปกติ ที่เกิดจากการที่เลนส์ตาไม่สามารถทำให้ภาพตกลงบนเรตินาได้พอดี ที่พบได้บ่อยได้แก่ สายตาสั้น สายตายาว สายตาสั้น พบในคนที่มีเลนส์ตาค่อนข้างกลม หรือมีกระบอกตายาวกว่าปกติ เมื่อมองวัตถุที่อยู่ไกล ภาพจะถูกโฟกัสลงก่อนถึงเรตินาทำให้มองเห็นภาพพร่ามัว แก้ไขได้โดยใช้แว่นตาที่ทำด้วยเลนส์เว้า เพื่อช่วยกระจายแสง หรือเพิ่มความยาวโฟกัสให้แสงตกที่เรตินาพอดี สายตายาว พบในคนที่มีเลนส์ตาค่อนข้างแบน หรือมีกระบอกตาสั้นกว่าปกติ เมื่อมองวัตถุ ภาพจะไปตกหลังเรตินาทำให้มองเห็นภาพไม่ชัด แก้ไขได้โดยใช้แว่นตาที่ทำด้วยเลนส์นูน เพื่อช่วยรวมแสง หรือลดความยาวโฟกัสให้แสงตกที่เรตินาพอดี เรามองเห็นภาพสีได้อย่างไร ตาคนเรามองเห็นแถบสีต่างๆที่มองเห็นได้ทั้ง7สี หรือ visible spectrum ได้ เนื่องจากเรามีเซลล์รับแสงแบบกรวย หรือโคนเซลล์3ชนิด ซึ่งแต่ละชนิดจะมีความไวต่อความยาวคลื่นแสงต่างๆกัน คือโคนเซลล์แดงจะไวต่อสีแดง โคนเซลล์เขียวจะไวต่อสีเขียว และโคนเซลล์น้ำเงินจะไวต่อสีน้ำเงิน การที่เรามองเห็นสีของวัตถุ เนื่องจากสารสีจากวัตถุมีความสามารถในการดูดซึมแสงในความยาวคลื่นได้ต่างๆกัน ถ้าแสงในความยาวคลื่นที่ไม่ถูกดูดซึมโดยวัตถุนั้นๆ จะสะท้อนออกมา และกระตุ้นโคนเซลล์ชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือทั้ง3ชนิด เช่น ถ้าแสงที่สะท้อนจากวัตถุกระตุ้นโคนเซลล์แดง จะเห็นเป็นสีแดง กระตุ้นโคนเซลล์เขียว จะเห็นเป็นสีเขียว กระตุ้นโคนเซลล์น้ำเงิน จะเห็นเป็นสีน้ำเงิน แต่เราสามารถแยกสีได้มากกว่า3สี เนื่องจากโคนเซลล์แต่ละชนิด ถูกกระตุ้นด้วยอัตราส่วนที่ต่างกัน เช่นถ้ากระตุ้นโคนเซลล์เขียว และโคนเซลล์น้ำเงินอย่างละเกือบเท่าๆกัน จะเห็นเป็นสีฟ้า หรือถ้ากระตุ้นโคนเซลล์แดง และโคนเซลล์เขียวอย่างละเกือบเท่าๆกัน จะเห็นเป็นสีเหลือง และถ้าแสงจากวัตถุมากระตุ้นโคนเซลล์ทั้ง3ชนิด ในอัตราส่วนเท่ากันพอดี เราจะมองเห็นวัตถุเป็นสีขาว ตาบอดสี หรือ color blindness คนที่มีอาการตาบอดสี เกิดจากการที่มีโคนเซลล์ไม่ครบ3ชนิด อาจขาดไปชนิดใดชนิดหนึ่ง อาการตาบอดสีมักเป็นอาการตาบอดสีเขียวและแดง เนื่องจากโคนเซลล์แดงหรือโคนเซลล์เขียวหายไป อาการตาบอดสีถ่ายทอดทางพันธุกรรมบนโครโมโซม X จึงพบในเพศชายเป็นส่วนใหญ่ สมองมองเห็นภาพได้อย่างไร แสงที่เข้าสู่ตาเรา จะทำให้เกิดกระแสประสาทผ่าน optic nerve แล้วไปไขว้กันที่บริเวณ optic chiasma ทำให้ภาพจากด้านซ้ายถูกส่งไปสมองซีกขวา และภาพจากด้านขวาถูกส่งไปสมองซีกซ้าย บริเวณ Visual Cortex ของสมองส่วน Cerebrum ทำให้เรามองเห็นภาพได้ สรุป การที่เรามองเห็นภาพได้เนื่องจากเรามีตา ซึ่งเป็นอวัยวะรับความรู้สึกที่มีโครงสร้างเหมาะสม ในการทำให้แสงเข้าไปยังเซลล์รับแสงหรือ photoreceptor ที่อยู่ในชั้นเรตินาซึ่งอยู่ชั้นในสุดของลูกตา photoreceptor มี2ชนิดคือ rod cell และ cone cell ภายในเซลล์มีสารสีคือโรดอปซิน ซึ่งเมื่อถูกแสงจะทำให้เยื่อเซลล์เกิด hyperpolarization เป็นผลทำให้เซลล์ประสาทที่ไซแนปอยู่ ส่งกระแสประสาทไปยังสมองตามเส้นประสาทออปติก เข้าสู่สมองส่วนที่รับผิดชอบในการมองเห็นในสมองส่วนหน้าหรือ cerebrum ทำให้มองเห็นภาพได้